วันนี้เราจะพาท่านนั่งรถคันนี้ไปเที่ยวที่ไร่เจริญชัย ซึ่งจะไปชมดอกปทุมมาทางเข้าไปนี่ก็ค่อนข้างที่จะทุรกันดารนิดนึง ขรุขระหน่อย แต่นั่งรถก็สนุกดี อ้าว เรามาถึงแล้วนะครับ นี่ก็คือที่ไร่เชษเจริญชัย ดอกอันเนี้ยเราเรียกว่า ดอกปทุมมา หรืออาจจะเรียกว่าทิวลิปสยามก็ได้ ดอกเนี้ยจะคล้ายๆกับดอกกระเจียว แต่มันแตกต่างกันตรงที่ก้านช่อดอกเนี่ยจะยาวกว่า แล้วก็สีของมันเนี่ยมันมีสีขาว สีม่วงแดง ส่วน ของกระเจียวเนี่ยจะมีสีขาวสีเหลือง ซึ่งดอกมันเนี่ยปลูกอยู่ในแปลงเนี่ยมันจะดูสวยงามมากๆเลย ถ้าไปจริงๆเนี่ยไปชมกันต้องไปเดือนพฤษภาเมษา เพราะว่าถ้าไปช่วงเนี้ยเพิ่งไปมาเดือนนี้เองเดือนตุลาคมเนี่ยมันก็โรยแล้ว จะไม่สะพรั่ง เหมือนตอนที่เดือนพฤษภา มิถุนาอะไรพวกเนี้ย นะครับ เอ่อก็ ชมกันได้ ซึ่ง ดอกปทุมมาเนี่ย เป็นพืชล้มลุก มีเหง้าในดินนะ ก็ งดงามไปอีกลักษณะหนึ่ง คือถ้าเกิดเป็นดอกกระเจียวเนี่ยก้านช่อมันจะสั้นกว่า แต่นี่มันจะชูยาวกว่า และกลีบดอกอาจจะมากกว่า ก็สวยงามมากๆ ก็ไปชมบรรยากาศที่ไร่ เชษเจริญชัยเนี่ย ในช่วงที่เขา เต็มไปหมดเลยเนี่ยในดอกตอนนี้สีม่วงแดงเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ที่ที่ไร่เชษเจริญชัย ไร่เชษเจริญชัยเนี่ยก็อยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรก่อนที่จะไปสุโขทัย ซึ่งทางผ่านเนี่ยเราแวะเยี่ยมชม ดอกอาจจะโรยไปนิดหน่อย แต่ความงดงามก็ยังมีให้เราได้เห็น อยู่นะครับ มันเขาปลูกเป็นทุ่งไปเลยอะนะ มันก็เลยสวย ถ้าเป็นช่วงที่หน้าของมันเนี่ยนะ จะสวยมากๆเลย นี่ก็คือที่ ไร่เจริญชัย ชมดอกปทุมมา ซึ่งมันก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับดอกกระเจียวแหละ แต่อาจจะแตกต่างกันบ้าง ตอนนี้เขาก็นิยมนำมาปลูกประดับในสวนที่บ้านนะ หรือเอาดอกเนี่ยมาจัดตกแต่ง บนแจกันนะ จะงามมากเลยอย่างที่เห็นไปในตอนต้นนะครับ ซึ่งเรา ถ่ายภาพที่เขาเก็บดอกเอามารวบรวมกัน แล้วที่นี่ก็ยังมีดอกดาวเรืองทุ่งดาวเรืองด้วยนะครับ ได้ชมกัน ถ้าใครว่างก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ ที่ไร่ เชษเจริญชัยนะครับ